ถนนภายในโครงการปกติเราจะยกให้เป็นทางสาธารณะ ตั้งแต่แรกคือตอนที่เราไปยื่นความประสงค์ขอแบ่งแปลง และมีการกันถนนภายในโครงการ เราจะแจ้งความประสงค์ต่อหน้าเจ้าที่ที่สำนักงานที่ดินว่ายกให้เป็นทางสาธารณะตั้งแต่แรก ตามขั้นตอนก็จะมีการมารังวัดแบ่งแปลงแล้วก็กันถนนออก โฉนดแปลงย่อยทุกๆแปลงที่มีการแบ่งออกมาก็จะติดทางสาธารณะใหม่ที่เรายกให้ ตามเจตนาของเราณวันนั้นนะครับ แต่ประเด็นที่คุยกันในวันนี้คือหลังจากที่ยกให้แล้วใครดูแลรับผิดชอบ โดยหลัก กฎหมายทั่วไปท้องถิ่นก็จะดูแลรับผิดชอบอยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นในเขตพื้นที่ที่ที่ดินเราตั้งอยู่ แต่เขาจะมีงบประมาณมีการซ่อมบำรุงมีการดูแลยังไง แล้วแต่นโยบายงบประมาณของผู้บริหารท้องถิ่นนั้นๆนะครับ แต่ในความเป็นจริง ถ้ามีอะไรเสียหายต้องซ่อมแซมดูแลรักษา ตามความเหมาะสม เจ้าของโครงการ ก็จะดูแลเองเบื้องต้น โอเคนะครับผม